เรารู้อยู่แล้วคือเราก็เข้าชิงอ่ะแต่มาดูจังหวะของอินโดบ้างที่เขามาเพื่อรับมือเราและทำได้ดีมันเหมือนสัญญาณน่ะเนาะว่าอาเซียนน่ะแต่ละชาติเขาก็เริ่มพัฒนากันหมดแล้วอ่ะเพราะนั้นเราก็ต้องพยายามที่ต้องกระโดดไปอีก step หนึ่งให้ได้ด้วยของอินโดนะครับต้องชื่นชมทำการบ้านได้ดีนะครับในการที่รับมือเขารู้ว่าคือเราเล่นบอลทางลึกดีอ่ะจะมีทั้งเตอร์ชยพิพัฒน์ที่แทงทางลึกไปที่หน้าลายเนี่ยเขาก็ปิดได้ดีส่วนวิธีการเล่นเขาเนี่ยก็เป็น modern football เลยครับบอล transition เลยโดยที่เน้นไปทางด้านขวาเขามีตัวทีเด็ดทางด้านขวาคือเอกกี้เลี้ยงจี้ตัดในแล้วก็เข้าไป cut back หรือว่าจะเลี้ยงตัดในแล้วก็เข้าไปยิงวันนี้ก็จะเห็นว่าทางด้านซ้ายเราทำงานหนักมากแล้วก็บอลเขาเนี่ยพอเวลาเป็นข้างหน้าเนี่ยเมื่อเขาเสียบอลปุ๊บเขาก็จะรีบกรูเข้าไปเลยนะครับเพื่อไปปิดช่องไม่ให้จ่ายบอลไปข้างหน้าอีกทีนึงบอลก็จะเป็นเนี่ยครับเรียกว่าบอล
อืม
forward กับ direct play นะครับคือตัดบอลได้เขาก็กะดักตัดตรงช่วงแดนกลางนี่แหละแล้วก็พยายามทิ่มไปข้างหน้านะครับลูกนี้ก็ถ้าวางแม่นๆนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่าปีกทั้งสองฝั่งเขาเนี่ยเร็วมาก พอเวลาที่เสียบอลปุ๊บเนี่ยตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็จะเตรียมที่จะเป็นแม่เหล็กเลยเตรียมที่จะบล็อกไลน์ไว้เลยไม่ให้ไทยเนี่ยส่งบอลไปข้างหน้าอีกทีหรืออาจจะกดดันแล้วก็ต้องเคลียร์บอลไปนะครับ ก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับกดดันแล้วเขาก็ได้บอลกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการเล่นแบบ modern football นะครับบอลสมัยใหม่ที่เขาจะเล่นกันจังหวะนี้เราจะเห็นว่าในการที่ mark เตอร์วีระเทพครับก็ยืนใกล้กันตลอดไม่ให้เตอร์เนี่ยจ่ายทางลึกได้เลยนะครับทุกๆครั้งนะครับจะยืนใกล้ๆกันตลอดไม่หนึ่งคนก็สองคนนะครับ เราเห็นว่าบอลมาทางเขาเนี่ยโอ้โหเนี่ยสามบล็อกไว้แล้วนะฮะ บล็อกไว้ตลอดเลยจนต้อง back บอล back กลับไปนะครับเพราะจ่ายทางลึกไม่ได้เลย เขาค่อนข้างเตรียมเตรียมการได้ดีอ่ะ
อืม
คือแล้วชัดเจนเลยหลายครั้งนะครับเตอร์จะมีได้แค่ประมาณอย่างครึ่งแรกผมเห็นน่าจะทางลึกประมาณสองครั้งได้มั้ง สองครั้งได้เอง นอกนั้นก็พอเวลาจะคิดจะจ่ายเงี้ยตัวอื่นก็โดน mark ไว้แล้วถ้าจ่ายไปก็เป็นภาระเพื่อนอีก ก็เลยต้อง
อืม
ถอบอล back กลับไปเซตบอลใหม่นะครับนี่ก็จะเป็นอีกจังหวะหนึ่งเห็นไหมจะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยคือเขา compact แดนกลางตัวที่เขาประกบเนี่ยเขาเห็นทั้งคนเห็นทั้งบอลแล้วก็การ mark ตัวผู้เล่นตัวอื่นเนี่ยจะอยู่ในระยะที่มันใกล้เคียงเตอร์ไม่สามารถที่จะจ่ายบอลทางลึกได้เลยโดยที่อย่างเนี้ยถ้ามีตัวที่หน้าลายอย่างเช่นวรชิตเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นกลางรับตัวหนึ่ง
มาร์ค คล็อก
ใช่ครับตัวนั้นจะ follow ตามตลอดเลยถ้าใครจะ drop ลงไปครับเขาจะยืนเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งอ่ะตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์หรือว่าเบนจามินเนี่ยจะโดนตลอดเลยแล้วสุดท้ายก็ต้องบอล back หรือไม่ก็ต้องวางหลังลายอย่างเงี้ยให้กับตัวฟูลแบ็ก แต่พื้นที่ข้างหลังมันก็น้อยบางทีวางไปมันระยะมันไม่ได้ด้วย
ครับ
ก็เสร็จเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่เป็นจังหวะเกมรุกของ เป็นจังหวะ transition ของทั้งสองทีมครับแล้วก็เป็นเกมรุกของอินโดเวลาที่เจาะจะเจาะทางด้านข้างแล้วก็เล่นบอล forward direct เนี่ยแหละครับ จ่าย one touch two touch แล้วก็แปะคืนข้างหลังแล้วก็เบิ้ลบอลยาวไปหลังลายสิบห้านาทีแรกเราโดนแบบนี้บ่อยมาก
เพราะว่าคุณภาพเขาดีกว่ากัมพูชากับสปป.ลาวที่ทำเล่นแบบนี้ได้ดีนะ
แล้วที่เหลือก็อาจจะใช้ individual ของตัวเองพยายามที่จะฝ่าไปนะครับไปถึงริมเส้นอย่างเงี้ยแล้วก็ cross ยัดเข้ามาหรือไม่ก็ cut back ประมาณนี้ เกือบเหมือนกันหลายจังหวะอยู่เหมือนกันครับโดนตรงเนี้ยตลอดเลย
อืม คือครึ่งแรกเกมมันก็ลักษณะแบบเนี้ยเนาะ
นี่ก็ ครับแล้วก็ในจังหวะ transition ของเราที่เราเห็นเนี่ยครับพอเราตัดบอลได้ปุ๊บเนี่ย
ซ้ำไปซ้ำมา
เราจะเห็นว่าพอเวลาได้บอลปุ๊บตัวพุ่งมันน้อยไปนิดนึงตอนช่วงแรกๆมันก็เลยไม่ต่อเนื่องเป็นจังหวะอีกทีนึง
อา แต่เขาฉลาดแล้วเขาดูตัวด้วยนะ จะตัดที่ใครคนไหนที่อันตรายอา
จะตัดที่ใครตัวคีย์เขาเขาดูตัวคีย์
ใช่ เขาไม่ได้ตัดมั่ว
ครับผม
คนไหนที่ดูกินตัวไปแล้วไม่ได้มีพิษสงอะไรมาก เขาก็ปล่อยเล่นไปก่อน
ครึ่งหลังก็ให้เห็นว่าวีระเทพมี choice ในการที่จะส่งอะน้อยแล้วก็ตัวประกบที่เขาโดนประกบติดอ่ะมันมีตลอดเลยมันอึดอัด shape เกมอินโดเนี่ยเขาเริ่ม compact มากขึ้นแล้วเป็น low block นิดนึงแล้วคือรับต่ำแล้วแล้วรอรอสวนกลับเพื่อล่อให้เราเนี่ยเสียพื้นที่มาพอเขาตัดบอลได้เขาก็มีพื้นที่แล้วก็ใช้ความเร็วก็เกือบโดนเหมือนกันตรงเนี้ยเราก็ต้องพยายามที่ต้องเตรียมรับมือด้วยเพราะว่าเวียดนามผมก็ว่าบางช็อตเขาก็เล่นรับแล้วโต้นะต้องฝึกในการรับมือจากรุกเป็นรับเนี่ยแล้วเราโดนโต้กลับเนี่ยเราจะรับมือยังไงบ้างมีตัวตัดเกมไหมมีตัวที่คอย
อืม อืม
delay แล้วออกไปด้านข้างไหมเพื่อที่จะได้เพิ่มจำนวนแล้วก็พวกผู้เล่นเรากลับมาในพื้นที่แดนเรา อันนี้ก็จะเห็นชัดนะครับว่าคล็อกเนี่ยจะตามพอเวลามีผู้เล่นที่มาเล่นตรงหน้าลายเนี่ยเขาก็จะทิ้งไว้ตัวหนึ่งอย่างนี้แหละครับก็เป็นประมาณสี่ห้าหนึ่งนี่แหละหรือว่าสี่หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวกวาดหน้าลายตัวหนึ่งนะครับซึ่งเราก็พยายามที่โจมตีมันอึดอัดนะจังหวะนี้ นะครับ เห็นไหมครับมีตัวชิดติดตลอดอ่ะจนเราต้องพยายามเล่นด้านข้าง โดยที่ฟูลแบ็กเราเติมไป แต่จังหวะพวกเนี้ยถ้าออกบอลเร็วๆเนี่ยบางทีโซนก็แตกนะ แต่วันเนี้ยเราออกบอล
ครับ
ช้าไปนิดนึงครับ ด้วยมันน่าจะอึดอัดด้วยแล้วครับจังหวะด้วยแล้วเขาเข้ามาเร็วด้วย
ใช่
นะเราก็ออกด้าน
แล้วดูทรงแล้ว
เนี่ยพอเราออกด้านข้างปุ๊บเนี่ย
อืม
ถ้าเราออกเร็วมันก็อาจจะเจอหนึ่งหนึ่งแต่ถ้าออกช้าเนี่ยมันก็จะเจอสามสองแบบเนี้ย ก็ไม่ทัน
ครับ
สุดท้ายก็ต้องกลับไปเซตบอลใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เนี่ยครับมันอึดอัดแค่ไหนลองดูครับหยุดนิดนึงนะครับจะเห็นว่าเนี่ย ระยะในการที่ mark เนี่ยอย่างเงี้ย choice อย่างเงี้ยไม่รู้เตอร์จะส่งให้ใครอ่ะถ้าส่งไปก็เป็นภาระอีกโดน press อีกโดนเข้า mark ชิดหมดแล้วเบนจามินก็โดน mark เอกนิตก็โดน mark อิรฟานก็โดน mark เพราะนั้นมันก็เลยอึดอัดเลยวันนี้เลยไม่ค่อยเห็นบอลทางลึกของวีระเทพมากเท่าไหร่จะเป็นบอล switching ซะมากกว่าออกไปที่ฟูลแบ็ก
อืม เหมือนเราก็ระแวงเกม Transition ของอินโด เหมือนทำการบ้านมาแล้วว่าเขาสวนอันตรายเนาะ
ใช่ใช่เขาเขาเร็วไงเราก็ต้องรัดกุมเห็นไหมเขาพยายามต้อนให้ออกไปด้านข้างตลอดเนี่ยลูกนี้ก็เกือบโดนเหมือนกันเนี่ยพอเวลาเขาตัดเขาก็จะใช้ความเร็วละพื้นที่นะครับ
อืม เขาพุ่งเร็วมาก
นี่อันตรายนะอันตรายจริงๆถ้าสมมติถ้าเจอลูกแบบเนี้ยแล้วเป็นคุณภาพแบบเวียดนามเนี่ยเราก็หืดจับเหมือนกันนะ
อืม แต่เวียดนามชุด ชุดเนี้ยที่ผมดูอะ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยผมว่า ผมว่ายังไม่ยัง
อ่าคือตัวตัวตัว
ยังไม่เท่ายังไม่เท่าอินโดแต่แต่
ตัวบนยังไม่ค่อยดีตัวบนยังไม่ค่อยดี
ใช่ แต่ขยัน แต่ได้ขยัน แล้วก็ได้เจ้าภาพอะแหละ
อ่าลูกนี้ก็เป็นลูกที่ยิงประตูได้นะครับคือเนี่ยพุทธับสั้นก็ดึงไปสามคนแล้วอ่ะก็จะเห็นว่าคือความใหญ่ก็ช่วยได้อ่ะนะครับบวกกับความสามารถส่วนบุคคล individual ด้วยของเจ้าเตอร์นะครับ
อืม
พลิกม้วนลูกนี้แบบฟุตซอลเลยอ่ะซีดาน turn คล้ายๆเลยหมุนปึ๊ดนะฮะยิงปั้งเลย
โอ้โฮ แล้ว แล้วยิงดีโค้ชแขก
ครับไม่ใช่เท้าถนัดด้วยนะยิงดีด้วย
ผผมผมเนี่ย เออ ผมกับวีระเทพเนี่ย ใครยิงดีกว่ากัน คุณไปเตะบอลกับผมเนี่ย
ฮะ <laughs> คุณนู่นยิงไปนู่น
<laughs> เฮ้ย โอ้คุณ
ประตู
discredit ผมนะ
ประตูสูงสุด
โอ้ ผมยิงทีนี่ก็จนไม่มีใครอยากให้ผมไปเล่นแล้ว เฮ้ย แต่อันนี้มันชัดเจนนะว่า อย่างที่โค้ชแขกพูดเลย พอเรามาดูซ้ำอีกรอบเนี่ย กุสตาฟสันดึงไป สาม อินโดเสียตำแหน่งเหมือนกันเนาะ แล้วก็ อ่า ดูนะ แต่ตรงนี้เลย
ครับ
เนี่ย ลากไป โอ้โฮ
เขาพยายามลากไปที่ว่างอ่ะดึงไปหมดเลย
<unintelligible> เนี่ยสาม
เห็นไหม
เลยนะ
ครับก็ใช้ความใหญ่มันก็ได้เปรียบอ่ะ
อา แล้วก็เบนจามินด้วย คือถ้าเบนจามินลูกเนี้ยตัดสินใจแต่งแล้วยิงจังหวะแรกเนี่ย ก็ ก็ลุ้น สอง อย่างคือเข้ากับติดบล็อกบล็อกออกมาแต่
ก็ลุ้นได้นะก็ลุ้นได้ก็ลุ้นได้
เออ แต่ว่าสุดท้ายคือ ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะเลือกจ่ายขวางไปนะ แล้วเขาดึงจังหวะเลือก
ใช่แต่ตอน
เลือกเลยนะ
แต่ตอนจังหวะเนี่ยคือที่กุตับสั้นลากไปทางซ้ายไปทางขวาแล้วอ่ะคือมันดึงเชฟเขาแตกหมดแล้วไงแล้วยิ่งเปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งเร็วเห็นไหมมันไม่มีใครที่มาอยู่แล้วอ่ะ
อืม อ๋อ อา ๆ ๆ มันก็คือ Side to side อะเนาะ
อืม
เปลี่ยนแบบ
ใช่แล้วบวกกับเรามา
อืม
support เร็วด้วยเตอร์มา support เร็วมีวรชิตอยู่ข้างบนนะแถวสองเรามาเร็วอ่ะ
โอ้โฮแต่เขาเกือบ แต่เขาเกือบตัดได้เหมือนกันนะโค้ชแขก สุดปลายขาเลยนะอืม
ใช่ใช่ อืม
เขาก็อ่านไว้แล้ว
ตรงนี้ก็ต้องบวกกับจังหวะแล้วก็ความสามารถด้วยคุณภาพของเราดีกว่าเยอะ
อืม อา สถานการณ์ในพื้นที่สุดท้าย ใช่ ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เราก็รู้สึกว่าลูกเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่เราเจาะถึงใน ในกรอบเขา ผมว่ามีไม่เกิน ไม่เกิน
แค่ใช่แค่เนี่ยประมาณ
สี่ สี่ห้า ครั้งในเกม
ใช่ใช่
ไม่เกิน เราได้
อืม
และลูกนี้ยิงตามจังหวะนะ เอาจริงคนถนัด ถนัดซ้ายแล้วจะยิงขวาเนี่ย คือ จังหวะมันต้องได้จริงนะลูกเนี้ย อันนี้ต้องยอมรับว่าบางทีมันก็มีเรื่องของ เรื่องของจังหวะที่มันเข้ามาแล้วมันพอดิบพอดีอ่า
จังหวะใช่ครับ
แล้วมันฉกได้
เพราะว่า เพราะว่าจ่ายขวางอย่างเงี้ยก็อันตราย ถ้าเขาตัดได้ก็โดนโต้เลยถูกไหมครับแต่เรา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 จ่ายขวาง
เออ เพราะเขาพุ่งไปเลยนะเพราะเราขึ้นหมดแล้ว
เราจ่ายขวางแบบมีคุณภาพด้วยไง จ่ายขวางแม่นยำด้วย
อืม
บวกกับจังหวะมันเทไปทางเทไปทางขวาหมดแล้วไง ด้านตรงข้ามมันก็มีพื้นที่ เบนจามินก็เลือกจ่ายขวางเลย ปั้งไป
อืม
เนี่ยมันแค่เสี้ยววินาทีอะสมมติถ้าตัดตัดได้ก็อันตรายเหมือนกัน
ครับ